สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้นักเรียนเมื่อนักเรียนเปิดเครื่องมาแล้วหน้าจอของคอมพิวเตอร์ของนักเรียนก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเข้าเว็บ Google นะคะ เพื่อที่จะเข้าอ่า Google Chrome นะคะ เว็บเบราว์เซอร์ที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Google Chrome นะคะ ที่เราใช้ในการค้นหาข้อมูลนะคะสำหรับเว็บเว็บ Google นะคะ จะเป็นเว็บค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ ทีนี้เมื่อเราต้องการที่จะค้นหาอะไรให้นักเรียนนำเมาส์ไปคลิกตรงนี้ เห็นไหมคะ ค้นหาด้วย Google นะคะ หรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล นี่ก็คือที่อยู่ของลิงก์นะคะอ่ะเราต้องการจะรู้เรื่องอะไรสมมุติเราอยากรู้เรื่องโมเด็ม ให้นักเรียนพิมพ์เข้าไป อันนี้จะเป็นหน้าตาของหน้าที่สองของตัวเว็บ Google นะคะ อาจจะมีทั้งหมด ทั้งหมดนี้ก็คือมีรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องที่นักเรียน search เข้าไปนะคะ ต่อไป อันนี้จะเป็น เราจะเน้นเป็นรูปนะคะ ค้นรูป ก็คือจะมีรูปที่เราพิมพ์ตรงนี้ก็คือโมเด็มจะมีแต่รูปโมเด็มเห็นไหมอ่ะต่อไปวิดีโอ วิดีโอก็จะมียกตัวอย่างนะคะ โมเด็ม อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หน้าที่ของโมเด็มนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับหมวดวิดีโอข่าวสาร แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นแผนที่นักเรียนสำหรับแผนที่อันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือ เมื่อนักเรียนอยากเขาเรียกว่าเหมือน จี พี เอส นะคะ นักเรียนอยากรู้สถานที่อะไรให้นักเรียนพิมพ์เข้าไป แต่อันนี้คุณครูยังไม่ได้พิมพ์ไปใช่ไหม ให้นักเรียนลบ อ่ะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปยกตัวอย่างเช่น ตาคีอ่ะ ใกล้ๆเราเลย ตาคี เมื่อนักเรียนได้แล้วใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาหมดเลย ตำบลตาคี สนามบินอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนก็ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นการใช้แมปนะคะ แผนที่ อ่ะครูย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ต่อมา ต่อมานี้มีเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คุณครูได้อธิบายเกี่ยวกับการใช้เว็บ เว็บของอะไรคะ Google ต่อไปเว็บไซต์ คุณครูจะมาอธิบายเว็บไซต์ YouTube อันนี้ YouTube จะเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่เป็นความบันเทิงนะคะ ดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนได้ไหม ดูได้ เราอยากจะค้นหาอะไรเรากดเลยตรงคำว่าค้นหาเพลง อ่ะคุณครูจะยกวิธีการนะคะ วิธีการติดตั้งโมเด็ม คุณครูอยากรู้วิธีการติดตั้งโมเด็มเหมือนเดิม อ่ะคุณครูก็เข้าไป คุณครูพิมพ์แล้วนะคะ คุณครูกดค้นหา วิธีการติดตั้ง Wi-Fi อ่านักเรียนเห็นไหมเว็บ YouTube อันนี้ค้นหา อันนี้จะเป็นยอดยอดการดูนะคะ ต่อไปเว็บไซต์ที่เราจะพูดถึง อ่าต่อไปเว็บที่คุณครูจะพูดถึงนะคะ ก็คือ Facebook นะคะ Facebook นะคะ เป็นเว็บไซต์เพื่อธุรกิจก็ได้นะคะ เอาไว้แชทได้ไหม แชทได้นี่เป็นหน้าตาของ Facebook นะคะ นักเรียนการเข้า Facebook นักเรียนต้องมีอะไรคะ user username นะคะ จะเป็นอีเมลหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ต่อไปเป็น password นักเรียนต้องมี username และต้องมี password ในการเข้าเข้าใช้บัญชีของนักเรียนเองนะคะ นักเรียนจะติดต่อสื่อสารกับเพื่อนยังไงนักเรียนก็สมัครใน Facebook บางคนอาจจะมี Facebook แล้วนะคะ แต่บางคนอาจจะยังไม่มี เพราะว่ายังไม่ได้สมัคร แต่ถ้าเป็นพูดถึงยุคสมัยแรกๆเลย เราจะใช้ เอ็ม เอส เอ็น นะคะ ในการติดต่อสื่อสารหรือจะเป็นอีเมล แต่สมัยนี้เทคโนโลยีมันเพิ่มมากขึ้น เราก็จะมี Facebook นะคะ หรือ ไลน์ ในการติดต่อสื่อสารค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็อธิบายการใช้เว็บไซต์ทั้งสามเว็บนะคะ Google YouTube แล้วก็ Facebook นะคะอ่าทีนี้วันนี้คุณครูไม่มีการบ้านนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ